ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับตามเวลาประเทศไทย 15.30 นาฬิกานะครับประเด็นข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับให้แฟนๆบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเนี่ยได้ติดตามมีข่าวดราม่ากันทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเช่นเอาแล้วนะฮะเดอะแอตแลนติก ออกมายืนยันว่าข้อเสนอขอซื้อตัวโมเมดซาลาห์ที่ทางอัลอิติฮัดเตรียมยื่นซื้อเข้ามานั้นคือค่าตัวเป็นสถิติโลกใหม่นะครับที่เหนือกว่าค่าตัวของเนย์ม่าร์ ส่วนอีกประเด็นนะครับก็คือปีเตอร์เช็คเบรกแฟนบอลหงแดงว่าอย่าเพิ่งคิดไปไกลว่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษได้เพราะตอนนี้เอฟเออาร์เซนอลมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษมากกว่าลิเวอร์พูลนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะฮะโอ้ยเจ้าก็ว่าไปทั่วทีบเนาะบัตรตาเนี่ยเจมี่กาลาเกอร์นะครับมาแปลกไม่เห็นด้วยกับการที่ลิเวอร์พูลจะแต่งตั้งชาบีอลอนโซให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับแล้วผู้ใดมันสิเหมาะสมอีกครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือประเด็นข่าวที่ให้ได้ติดตามกันนะครับในช่วงรอบเย็นสำหรับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ เอาแล้วนะครับทางด้านดีแอตแลนติกยืนยันว่าข้อเสนอของโมเมดซาลาห์ที่ทางอัลอิติฮัดเตรียมยื่นข้อเสนอเข้ามาซื้อตัวนั่นคือสถิติโลกใหม่ที่เหนือกว่าเนย์ม่าร์ อัปเดตข่าวใหญ่ในรอบวันกันเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับข่าวการย้ายทีมของโมเมดซาลาห์สตาร์กองหน้าอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับการพยายามทุ่มข้อเสนอระดับโลกจากสโมสรอัลอิติฮัดที่จะคว้าตัวโมเมดซาลาห์ไปจากอ้อมอกของลิเวอร์พูลให้ได้และดูว่าถ้าหากมีการยื่นข้อเสนอจำนวนดังกล่าวเข้ามาจริงๆแล้วก็ลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่สามารถต้านทานพลังเงินของอัลอิติฮัดได้อีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชม โดยรายงานล่าสุดนะครับจาก The Atlantic เลยนะครับซึ่งเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือบนเกาะอังกฤษโดยที่ก่อนหน้านี้นั้นสื่อรายดังกล่าวนี้ก็ได้มาตีข่าวว่าสโมสรอัลอิติฮัดซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ของลีกซาอุดิอาระเบีย ยังคงไม่สูญเสียความหวังในการเซ็นสัญญากับโมเมดซาลาห์สตาร์กองหน้าอันดับที่ 1 ของทีมชาติอียิปต์และลิเวอร์พูลและทีมงานของพวกเขานั้นก็ยินดีที่จะยื่นข้อเสนอที่เป็นการทำลายสถิติโลกเพื่อคว้าตัวโมเมดซาลาห์ไปร่วมทีมให้ได้โดยก่อนหน้านี้เราก็ได้รับทราบข่าวเพียงแค่ว่าอัลอิติฮัดจะยื่นข้อเสนอที่เป็นสถิติโลกเข้ามาให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาแต่ก็ไม่ได้บอกจำนวนเงินที่แน่ชัดในเดี๋ยวนี้นะครับ แต่ในวันนี้นะครับก็ได้มีข่าวอัปเดตออกมาเพิ่มเติมเป็นที่รู้แล้วว่าข้อเสนอที่ทางอัลอิติฮัดเตรียมเอาไว้นั้นเป็นข้อเสนอระดับโลกที่พวกเขาเตรียมเอาไว้จริงๆโดยข้อเสนอในการย้ายทีมของโมซาลาห์นั้นมีมูลค่าสูงถึง 235 ล้านยูโรเลยทีเดียว ฟังไม่ผิดนะครับ ย้ำอีกครั้ง 235 ล้านยูโร ซึ่งถือได้ว่าเป็นข้อเสนอการซื้อตัวผู้เล่นที่สูงที่สุดในโลกที่ทุบสถิติของเนย์ม่าร์ลงในทันทีนะครับ โดยเนย์ม่าร์นั้นมีค่าตัวในการย้ายทีมสูงถึง 222 ล้านปอนด์ในการย้ายจากสโมสรบาร์เซโลนาสู่สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงและเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลกณเวลานั้นนะครับ โดยทางด้านดีแอตเลติกนะครับได้ยืนยันต่อไปว่าสโมสรอัลอิติฮัดนั้น พร้อมที่จะทุ่มค่าเหนื่อยสูงถึงปีละ 85 ล้านยูโร หรือ 1.5 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับโมฮาเหม็ดซาลาห์ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าเหนื่อยที่เพิ่มสูงขึ้นถึง 4 เท่าตัว ที่ตัวของเขานั้นได้รับอยู่กับทางลิเวอร์พูลเลยทีเดียว แม้ว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลจะเคยปฏิเสธข้อเสนอระดับ 100 ล้านปอนด์ของอัลอิติฮัดไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็เชื่อได้ว่าข้อเสนอครั้งใหม่ที่มีมูลค่ามากกว่าเดิมถึง 2 เท่าตัวนั้น จะทำให้ลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมไปอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถึงในนั้นตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ของทางด้านสโมสรอัลอิติฮัดได้อย่างใดนะครับ โดยคาดกันว่ามันน่าจะชัดเจนในเรื่องนี้ น่าจะต้องรอให้จบฤดูกาลนี้ไปเสียก่อน และเมื่อถึงเวลานั้นเราก็ค่อยมารอลุ้นกันอีกทีว่าสโมสรอัลอิติฮัดจะยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 235 ล้านยูโร ให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาตามที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงในครั้งนี้หรือไม่นะครับ โอ้โห ก็เป็นสถิติโลกใหม่เลยนะครับ 235 ล้านยูโรนะครับ แล้วแฟนๆในช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลครับ ยอมหรือเปล่า ยอมขายซาร่าหรือเปล่าล่ะครับ อยากรู้ความคิดเห็นของแฟนๆนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับปีเตอร์เช็คเบรกแฟนบอลหงแดงอย่าเพิ่งคิดไปไกล เพราะอาร์เซนอลมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่าลิเวอร์พูล ปีเตอร์เช็คนะครับตำนานผู้รักษาประตูทีมเชลซี และไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งได้เป็นเพื่อนซี้ของมิเกลอาร์เตต้าที่เป็นกุนซือของทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลณตอนนี้นะครับก็ได้ออกมาแสดงความเห็นส่วนตัวล่าสุด ที่อาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องขมวดคิ้วแบบตึงๆเล็กน้อยนะฮะหลังจากที่ตัวของคนนั้นเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษในฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วในสายตาของตัวเขา โดยตัวของคนนั้นเชื่อว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลและแมนซิตี้คือทีมที่มีภาษีดีกว่าลิเวอร์พูลต่อให้ณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลจะเป็นทีมขึ้นนำจ่าฝูงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอยู่ณเวลานี้ก็ตามทีนะครับ โดยล่าสุดนะครับปีเตอร์เช็คเชื่อว่าฤดูกาลนี้มันถึงเวลาที่อาร์เซนอลจะยุติการเฝ้ารอคอยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาอย่างยาวนานเสียทีโดยครั้งสุดท้ายนะฮะที่ทีมเดอะกันเนอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นั้นมันเกิดขึ้นในปี 2004 หรือเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ที่ณตอนนั้นไอ้เป็นอาร์เซนอลคุมทีมมาโดยอาร์แซนเวนเกอร์ได้สร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการสถิติไม่แพ้ใครตลอดทั้งฤดูกาลและสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมานั้นผมก็มองว่าอาร์เซนอลนั่นเข้าใกล้กับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยสร้างความกดดันอย่างหนักให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนเกือบที่จะคว้าแชมป์ได้เป็นผลสำเร็จแต่ก็ต้องมาพลาดทำแต้มหล่นในช่วงท้ายของฤดูกาลโดยถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ทิ้งห่างไป5คะแนนและคว้าแชมป์ในที่สุดนะครับแน่นอนว่าในฤดูกาลนี้ถือเป็นฤดูกาลที่เจ็บปวดของอาร์เซนอลแต่ผมก็เชื่อว่าฤดูกาลนี้ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้านั้นกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมและกลับมาอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อีกครั้ง และผมก็เชื่อว่าฤดูกาลนี้น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะครับที่อาร์เซนอลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เสียทีและสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นคือด่านสำคัญที่อาร์เซนอลจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้เพราะถ้าหากเกมที่พวกเขาจะพบกันโดยตรงและอาร์เซนอลสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้วก็โอกาสการคว้าแชมป์ของเอพิยาอาร์เซนอลก็จะสดใสในทันทีแต่สำหรับลิเวอร์พูลนั้นผมมองว่าอาร์เซนอลไม่จำเป็นจะต้องไปเกรงกลัวพวกเขาแต่อย่างใด อาร์เซนอลสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมนัดล่าสุดซึ่งมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้านั้นเก่งกว่าลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นอย่างมากซึ่งนั่นว่าส่วนสำคัญนั้นมาจากประสบการณ์ของนักเตะโดยตรงลิเวอร์พูลเพิ่งจะเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ดังนั้นนักเตะทุกคนนะครับจำเป็นจะต้องใช้เวลาปรับจูนตัวเองซึ่งมันก็เหมือนกับอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลที่แล้วดังนั้นผมจึงมองว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่ไม่แข็งแกร่งมากเพียงพอและสุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะพลาดทำแต้มหล่นและหลุดวงโคจรไปเองต่อให้ลิเวอร์พูลจะเป็นทีมจ่าฝูงผมก็เชื่อว่าพวกเขาจะต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ได้อีกไม่นานและผมก็ไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในฤดูกาลนี้เพราะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลนั้นมีโอกาสคว้าแชมป์มากกว่าลิเวอร์พูลแล้วเรามารอดูกันว่าคำพูดของผมนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ กสิถาเมืองแหละครับจบฤดูกาลเงือบไปหลายคนอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวรอดูจบฤดูกาลมันจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเจมี่ คาร์ราเกอร์มาแปลกนะครับไม่เห็นด้วยกับการที่ลิเวอร์พูลจะแต่งตั้งชาบี อลอนโซให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ เจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับอดีตกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูลก็ได้มาแสดงความเห็นล่าสุดนะครับที่ออกไปในเชิงที่ไม่เห็นด้วยที่ลิเวอร์พูลนั้นจะทำการแต่งตั้งชาบี อลอนโซอดีตเพื่อนเก่าของเขาให้มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลเพื่อแทนที่เจอร์เก้น คล็อปเพราะมองว่ามันอาจจะยังเร็วเกินไปสำหรับชาบี อลอนโซที่จะเข้ามาแบกรับงานใหญ่และมีความกดดันสูงขนาดนี้นั่นก็เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วตัวของชาบี อลอนโซนั้นนะครับยังไม่ใช่กุนซือที่มีประสบการณ์และเคยพาทีมประสบความสำเร็จแต่อย่างใดดังนั้นเขาอาจจะล้มไม่เป็นท่าก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าตัวของเขานั้นเร่งมารับงานกับลิเวอร์พูลเร็วจนเกินไปทั้งที่ยังไม่มีประสบการณ์มากเพียงพอนะครับ โดยหลังจากที่ชาบี อลอนโซนะครับนั้นพาไบเออร์เลเวอร์คูเซนตอนเอาชนะไบเยิร์นมิวนิกไป3-0 ในแบบสบายๆนั่นก็ยิ่งทำให้กระแสแฟนบอลลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวชาบี อลอนโซ เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆจนหลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่น่าที่จะพลาดคว้าตัวผู้จัดการทีมชาวสเปนรายนี้เข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนและณตอนนี้ก็รอเพียงแค่ให้ถึงเวลาการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับโดยล่าสุดนะครับทางด้านของเจมี่ กาลเกอร์ก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับผ่านทาง CBS Sport ซึ่งเป็นสื่อชื่อดังโดยกล่าวว่าผมมีความกังวลอยู่ 2-3 ข้อเกี่ยวกับการแต่งตั้งชาบี อลอนโซเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลซึ่งผมก็มองว่ามันยังเร็วเกินไปที่เขาจะเข้ามารับงานนี้สำหรับผมแล้วนะครับมันคือความแตกต่างทางด้านประสบการณ์เป็นอย่างมากเมื่อเปรียบเทียบกับเจเก้นครับและณตอนนี้ที่หลายๆคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่นั้นจะต้องเป็นชาบี อลอนโซเพียงคนเดียวเท่านั้นซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่อาการเห่อของใหม่หรือมีความตื่นเต้นเป็นอย่างมากเท่านั้น เพราะชาบี อลอนโซกำลังทำงานได้ดีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนอยู่ณเวลานี้แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปจริงๆแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเขาเป็นกุนซือที่มีประสบการณ์น้อยมากๆและอาจจะล้มลงแบบไม่เป็นท่าถ้าหากตัดสินใจย้ายเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลเร็วจนเกินไปในขณะที่ตัวของเขานั้นยังไม่แข็งแกร่งมากเพียงพอนะครับ ผมก็จะดีว่าชาบี อลอนโซคือผู้จัดการทีมในอุดมคติของแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากแต่เขาก็ยังไม่เคยพาทีมคว้าแชมป์ลีกและยังไม่เคยพาทีมเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งสิ่งต่างๆทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเขาเป็นผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์สูงเท่านั้นและผมก็ไม่รู้หรอกว่าหลังจบฤดูกาลนี้บอร์ดบริหารลิเวอร์พูลจะไปคว้าตัวชาบี อลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่หรือไม่ผมรักลิเวอร์พูลและผมก็รักชาบี อลอนโซด้วยเช่นเดียวกันเพราะเขาเป็นเพื่อนของผมดังนั้นผมจึงไม่อยากเห็นเพื่อนของผมต้องมาล้มเหลวกับหน้าที่การทำงานที่ลิเวอร์พูลผมอยากเห็นเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งแต่สำหรับณตอนนี้เพื่อนของผมคนนี้ยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นักแต่ถ้าชาบี อลอนโซพาทีมของเขาคว้าแชมป์บุนเดสกาเยอรมันได้หรือทำผลงานได้ดีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการพาทีมเข้าไปเล่นในรอบลึกๆเมื่อถึงตอนนั้นแหละผมจะยกมือสนับสนุนอย่างเต็มที่ให้ชาบี อลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลแต่สำหรับณตอนนี้ผมมองว่ามันยังเร็วเกินไป เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเหนือความคาดหมายนะครับลิโอ เฟอร์ดินานด์รับไม่เคยคิดเลยว่าลิเวอร์พูลจะมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ไม่คิดว่าจะมีลุ้นลิโอ เฟอร์ดินานด์นะครับเปิดอกที่จริงก็ไม่คิดว่าในซีซั่นนี้นะฮะลิเวอร์พูลของเราจะอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมชมหงแดงที่ยังคงรักษาความคงเส้นคงวาได้ในช่วงที่ไร้เงาโมเมดซาลาห์นะครับ โดยปกติแล้วนะครับลิโอ เฟอร์ดินานด์เนี่ยก็ไม่ค่อยออกมาชมลิเวอร์พูลเท่าไหร่นะครับแต่ครั้งนี้ ออกมาชมอย่างใจจริงนะฮะ ริโอเฟอร์ดินานด์กองหลังระดับตำนานของแมนยูนะครับยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยคิดว่าลิเวอร์พูลจะถึงขั้นมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่น 2023 ถึง 2024 นี้ได้ ในซีซั่นก่อนนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรามีผลงานจนถึงขั้นได้เพียงแค่อันดับที่ 5 ในลีกพร้อมกับไม่มีแชมป์ติดไม้ติดมือเลยส่งผลให้พวกเขาต้องยกเครื่องครั้งใหญ่ในตำแหน่งแผงกองกลางฉะนั้นทำให้หลายคนคิดว่าพวกเขาคงต้องใช้เวลาในการสร้างทีมกันพักใหญ่แต่กลับกลายเป็นว่าหงแดงเล่นกันได้อย่างโดดเด่นจนถึงขั้นมีลุ้นทั้ง4แชมป์4รายการ ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับเปิดเผยว่าที่จริงก่อนหน้านี้ผมก็ไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะมาอยู่ในจุดนี้ได้ผมไม่เคยคาดว่าพวกเขาจะทำผลงานแบบตอนนี้รวมถึงเป็นจ่าฝูงของลีกได้ผมเคยคิดว่าพวกเขาจะได้ลุ้นกับการเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ไม่คิดมาก่อนว่าพวกเขาจะท้าชิงแชมป์แข่งกับแมนซิตี้อีกครั้งได้ผมคิดว่าทีมที่จะกลับเขี้ยวกับแมนซิตี้ได้อย่างสูสีจะเป็นอาร์เซนอลการที่พวกเขากลับมามีลุ้นแชมป์มันแสดงเห็นว่าพวกเขาทำการเสริมทัพได้ดีมากแค่ไหนรวมถึงแสดงเห็นว่าเจอร์เก้นคล็อปทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเพียงใดสิ่งที่พวกเขาทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากที่สุดก็คือการที่พวกเขายังสามารถรักษาความคงเส้นคงวาเอาไว้ได้ในช่วงที่ซาลาห์ไม่อยู่ช่วยเทียบผมเคยคิดว่าพวกเขาจะเล่นกันได้ไม่คงเส้นคงวาจนทำแต้มหล่นไปมากกว่านี้แต่พวกเขากลับยังไล่เบียดได้อย่างสูสีนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับจอห์นบาร์นโอเคนะครับถ้าหากอลอนโซบอสใหม่หงแดงเผชิญงานท้าทาย จอห์นบาร์นนะครับตำนานปีกนิวการของลิเวอร์พูลออกมาอ้าแขนต้อนรับชาบีอลอนโซเทรนเนอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหากสามารถเจรจามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมในถิ่นแอนฟิลด์แทนที่เจอร์เก้นคล็อปเมื่อจบซีซั่นนี้ได้ จริงๆก็ทำใจยอมรับว่านี่เป็นงานทั้งหินและท้าทายนะครับชาบีอลอนโซนะครับคุมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนำเป็นจ่าฝูงในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันณเวลานี้เหนือกว่าไบเอิร์นมิวนิกอันดับที่ 2 อยู่ถึง 5 แต้มแล้วเพราะมีอดีตเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2005 จึงถูกกะเก่งว่าจะสามารถมาสานงานต่อเจอร์เก้นคล็อปนะครับ โดยในความคิดเห็นของเจ้าของฉายาปีกนิวการตำนานของลิเวอร์พูลอย่างจอห์นบาร์นก็มองว่าถ้าหากใครมารับไม้ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเจองานหินแน่นอนทั้งจากการปั้นทีมของตัวเองหรือคู่แข่งร่วมลีกแต่ถ้ากุนซือในวัย 42 ปีชาบีอลอนโซพร้อมยอมรับความเสี่ยงทางกองเชียร์ก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่นะครับ แน่นอนว่ามันจะเป็นงานยากพอสมควรของชาบีอลอนโซที่เข้ามารับงานตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้นคล็อปแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ล้มเหลวแง่ๆเพราะลิเวอร์พูลก็อยู่ในสถานะมั่นคงทางด้านขุมกำลังที่อุดมไปด้วยคนหนุ่มๆจอห์นบาร์นเปิดปากผ่านโบนัสโค้ดเบ็ดนะครับ เมื่อพิจารณาวัยวุฒิ โปรไฟล์ของผู้เล่นบุคลิกภาพหากคุณมีความทะเยอทะยานมากพองานใหม่นี้ก็ไม่ทำให้คุณสะทกสะท้านประวัติศาสตร์เราผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จระดับขึ้นหิ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมักหัวหกก้นขวิดมาก่อนแล้วดูอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหรืออาร์แซน เวนเกอร์หากคุณเชื่อในความสามารถและขุมกำลังที่ดีพอด้วยบุคลิกภาพที่ดีของคุณมันย่อมมีโอกาสประสบความสำเร็จ ต่อตาต่อรองนะครับ ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลตอนนี้ล่าสุดนะครับวิลเลียมฮิลก็ยังคงยกให้ชาบีอลอนโซเป็นเต็งหนึ่งคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปโดยราคาขึ้นเป็นเต็งหนึ่งอยู่ที่8-15 คือแทง15จ่าย8ไม่รวมทุนนะครับ ส่วนเต็ง2เป็นรูเบนอาโมริมนะครับของสปอร์ติ้งลิสบอน6-1 และเต็ง3เป็นโรเบโตดาชาบี้ของไบรตันนะครับ13-2 นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่14 กุมภาพันธ์นะครับ ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับข่าวสารลิเวอร์พูลของเรามีเช้ามีเย็นเลยครับกับแอดมินเม้งนะฮะเราร่วมเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราไปพร้อมๆกันนะครับส่วนช่วงเช้านั้นจะมืดๆหน่อยนะครับในสตูดิโอของผมนะครับช่วงเย็นๆก็ตกบ่ายมานะครับประมาณ บ่าย2บ่าย3เนี่ยก็จะเป็นแดดๆจ้าๆแบบนี้นะครับก็พบกับทั้งเช้าเช้าเย็นเลยนะครับไม่มีมาหลอกเฟกกันแน่นอนนะครับเจอกับการอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลก็ติดกันไปเลยนะฮะให้เสพกันทุก24 ชั่วโมงกันเลยแล้วกันนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ